สวัสดีครับ วิถีชาวนายุคใหม่ พามาดูรถไถ ขนไม้แบบ มาทำเสารั้ว นี่ครับ โชเฟอร์ผู้หญิงด้วย เป็นไงม่วนบ่ <laughs> โอ้โห นี่ตีมาแล้วครับ ไม้แบบ อย่างสวยเลย ไม้ทำไมใหม่จังเนาะ ตัดจากนาเนาะ ไม้เนี่ยมาทำแบบเนี่ย นี่ครับ คนงานน้อยๆ กางเกงเหลืองครับ <laughs> โอ้ นี่ยกไปแล้วครับ โชเฟอร์ลงมายกเองแล้วครับ <laughs> โชเฟอร์ ลงทุนสูงครับ โชเฟอร์นี่ ทำงานหลายหลายหน้าที่ เอาแบบมาทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวจะเอาไปดูว่าเอามาใส่ตรงไหน นี่ไงครับ นี่ไง เป็นแบบเสา นี่แบบเสาปูนแบบนี้ เอามาหล่อแบบเทปูนขึ้นมา นู่นทางนู้น
เอามึงหันหน้าหันหน้าหันหลังบ่ได้ไปเดียว
ไปบ้างแล้ว ยกข้ามคันนา ตายแน่ ตายแน่ <laughs> เออ จ้ำม่ำ ตายแน่ จ้ำม่ำ
ยกไปหมอน
ชับบี้ <laughs> อ่ะ เอา หรือ เออ ได้แล้วครับ แบบสำเร็จรูป อ้อ ล้ม <laughs> เอา คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามรูปกระดิ่ง กดแชร์รูปลูกศรไปทางขวา วิถีชาวนายุคใหม่ จะนำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆ ดูในคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ